เฮ้ยทำทำงานทำงานเป็นตำรวจข้าราชการใจต้องมาอยู่แบบนี้โอ้ยไม่มีคดีอะไรเลยวะเนี่ยทำไมบ้านเมืองทำไมมันสงบอย่างเนี้ยโอ้ย โอ้ยนั่งต่อทำงานดีกว่าโอ้ย
อ่าอ่าฮะฉันคือโจรเอสวันนี้ฉันจะไปปล้นธนาคาร ฉันโคตรจนเลย ขึ้นรถดีกว่า ไปละเงี้ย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  เงี้ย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  เงี้ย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  แกเอาเงินมาให้ซัดถ้าแกไม่เอาเงินมาให้แกตาย
ฉันไม่เอาเว้ย อ่ะ
เรียบร้อยไอ้ไอ้ควาย ตายแน่ไอ้ ไอ้หออีสระเอีย ได้เงินเลยเว้ยจะไปซื้อแลมโบ ไปดีกว่าเว้ยขึ้นรถสุดที่รัก แล้วก็เนียน
เฮ้ยทำไมมันไม่มีเหตุเอ๊ะเฮ้ยเขาแจ้งมาแล้วกูรีบไปเลยรีบไปเลยอืมไอ้ปัดโจร โจรมันต้องอยู่แถวนี้แน่นอนกูต้องรีบไปเลยอยู่ที่หน้าโรงเรียนเขาบอก จี พี เอส มาแล้ว มาเลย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 เฮ้ยกูเห็นโจรแล้ว เห็นโจรแล้วหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ หยุด
ไม่หยุดเว้ย
กูบอกให้มึงหยุด
กูไม่หยุดไอ้ตำรวจโง่
กูอียิง
ไม่หยุด
กูอียิง
ไม่หยุด
ถ้ามึงไม่หยุดกูยิงแน่นอน
กูไม่หยุด
กูอีกูอีวิชามัน
กูไม่หยุด
ก็จะวิสามันแกหยุดเดี๋ยวนี้บอกให้หยุดไง
กูไม่หยุดกูไม่หยุดรถโกคาร์ทกูแรงไปติดเทอร์โบสองสูบมา
โกคัตโกคัตบ้าอะไรของฉันรถรถรถเสริมถุงลมเว้ย
รถสูงถุงลมรถใส่ถังแก๊สติดเทอร์โบพังซะงั้น
ไอ้สัตว์มึงด่ากูทำเหี้ยอะไรมึงตายแน่นอนมึงตายแน่ไอ้
แน่จริงก็ชนรถกูมาดิ
ไอ้สัตว์หน้าโรงพยาบาลมึงตายแน่นอน
มาดิมาดิมาดิ
มาเลยมาเลย
กูยิงไม่งเลย
ไอ้ชัดมาเลยสัตว์
มาดิมาดิ
มาเลยสักชัก
มาดิมาดิ
ชักกระสุนตุ้ม อ่าฝนน้ำหน้าแกตายแล้วโว้ย พายกศพไปห้องขังดีกว่า
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
แกตื่นสักทีนะไอ้โจรเอส อ่ะหนีแน่
ไม่แกตายแกตาย
เอื้อ
เอาระเบิดไปกิน จนนายควาย มึงตาย
ข้าจะหนีได้แล้ว
ฆ่าตัวเองได้แล้ว ฮะตัวมันนายควาย
ข้าจะหนี
ข้าจะหนี